ทุกคนอันนี้มาใหม่ด้วยทุกคน อันนี้จะเป็นซูเปอร์กรุบนะคะ ของเถ้าแก่น้อย จะมี 2 รสชาตินะคะเพื่อนๆ ฝั่งนี้จะเป็นรสหม่าล่า original นะคะ และอันนี้ก็จะเป็นรสหม่าล่าผสมโนริสาหร่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะให้เพื่อนๆชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เริ่มจากรสหม่าล่า original ก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่เขาบอกว่ามันเป็นรูปกุ้งด้วย เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ว่ามันจะเผ็ดไหม อุ้ยห่อใหญ่อยู่ทุกคนนี่ ในห่อใหญ่ห่อหนึ่งจะมีทั้งหมด 4 ห่อเล็กแบบนี้เลยนะคะ เรามาชิมกันทุกคน วิสีสวยอะ่ะ อ๋อ นี่ทุกคน มันเขาทำแบบคล้ายๆรูปกุ้งอะ่ะ นี่เห็นปะมันเหมือนคล้ายๆเหมือนนี่รูปกุ้งเล็ก ๆ แบบนี้เลย เป็นชิ้นๆเหมือนรูปกุ้งนะคะ มันหนึบๆอ่ะทุกคน หนึบๆอร่อย ไม่เผ็ดมาก อันนี้ไม่เผ็ดมาก กินเพลินเลยอ่ะ เฮ้ย อันนี้ก็กินได้อยู่ทุกคน ของเถ้าแก่น้อยเขาก็ทำถึงอยู่นะ คือชิ้นมันหนาแล้วมันก็เต็มคำไงเพื่อนๆอร่อย อร่อย อันนี้อร่อย เรามาลองอีกรสชาติหนึ่งกันนะคะ อันนี้จะเป็นรสหม่าล่าผสมโนริสาหร่ายนะทุกคน มา อาจจะแบบเผ็ดน้อยกว่าอันเมื่อกี้หน่อยหนึ่งเปล่า วาย นี่ ห่อเขาทำ packaging ดีนะเนี่ย packaging ก็น่ารักอยู่นะทุกคน มาชิมกันเลยอันนี้ อันนี้กลิ่นหอมอ่ะ กลิ่นโนริสาหร่ายเลยอ่ะเพื่อนๆ อันเมื่อกี้มิวลืมดมเลย อันเมื่อกี้คือรสชาติแบบ อันเมื่อกี้คือรสชาติหม่าล่าเลยแหละ ก็คือมันกลิ่นหม่าล่านะ แต่อันเนี้ยมันมีกลิ่นแบบกลิ่นโนริสาหร่ายเข้ามาแซมอ่ะ เรามาชิมกันทุกคน หุย อันนี้เผ็ดน้อยทุกคน คืออันเนี้ยเขาแบบเผ็ดไม่เท่ากับอันแรก คืออันนี้มันจะแบบมีรสชาติของโนริสาหร่าย มันก็เลยแบบจืดจืดลงมาหน่อย แต่ว่าระดับความเผ็ดเผ็ดน้อยกว่าอันแรกนิดนึง แต่มันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะ feel แบบว่ากินแบบแบบผสมโนริสาหร่ายอะไรเงี้ยทุกคน แต่มิวชอบอันนี้สำหรับมิวมิวชอบตัวหม่าล่าแบบสูตร original มากกว่า อันนี้เผ็ดแล้วก็แต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดมากทุกคนมันเผ็ดกินได้ อันนี้อร่อยกว่าทุกคนสำหรับมิวนะ อันนี้อร่อยกว่า อร่อยทุกคนนี่ลองไปหาซื้อกันดูได้นะคะ ที่เซเว่นนะเพื่อนๆ